สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้นะมาม่าจะชวนเพื่อนๆขึ้นรถไฟเข้าโตเกียวกันค่ะ เพราะว่าวันนี้มาม่ากับป๊าป๊าเนี่ยมีคิวได้รับวัคซีนโควิดกันนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าเข้าออฟฟิศไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตอนนี้มาม่ากำลังจะตามไปเจอกันค่ะ ตอนประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
อากาศไม่ดีมาเป็นแบบ ครึ่งเดือนได้แล้วนะคะ ฝนตกทุกวัน พอหยุดก็ หยุดหยุดฝนหยุดก็หยุดแบบสั้นๆนะ หยุดแล้วก็แบบ อบอ้าวมาก ชื้นมาก หายใจไม่ออก ร้านโซบะ ที่ญี่ปุ่นวัคซีนมีสองอย่างนะคะ มี ถ้าอำเภอจัดให้เนี่ย รัฐบาลจัดให้ผ่านอำเภอเนี่ย จะเป็นไฟเซอร์นะ แต่ถ้า เป็นแบบว่า หน่วยงานบริษัท ร้านอะไรเนี่ย จัดให้พนักงานจะเป็นโมเดอร์นานะคะ วันนี้เราก็ จะไปรับโมเดอร์นากันนะคะ เข็มแรก เพราะว่า ของเราเป็นทางบริษัทเนาะ แต่ป๊าป๊าบอกว่า ที่บริษัทก็ ปฏิเสธ ไม่รับกันเยอะนะเออก็แบบจำนวนหนึ่งอะ เพราะว่าอาจจะแบบ อยากจะรอไฟเซอร์ของทาง ทางเขตจัดให้มากกว่าอะไรประมาณนี้ แต่เราก็แบบเออ มีอะไรก็ฉีดก่อนแล้วกัน นัดป๊าป๊าไว้ บ่ายสองห้าสิบห้านะคะ ที่สถานีคูดันชิตะนะ ในโตเกียวค่ะ เพราะว่าสถานที่ที่เขาจัดให้ คืออยู่ตรงนั้น
สปีดในการฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นนี้ไม่ถือว่าเร็วนะคะ เรียกว่าช้าเลยแหละ เพราะว่าเขามีเรื่องต้องระวังหลายอย่างนะคะ คือในอดีตเนี่ยเขามีประสบการณ์เลวร้ายในการแพ้วัคซีนมาเยอะนะ ประมาณว่า ดี เอ็น เอ ของร่างกายคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการแพ้ยามากกว่าคนชาติอื่นเยอะนะคะ ในอดีตคือเวลามีวัคซีนมาใหม่ๆ แล้วก็มาฉีดให้คนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเคสแพ้ยาแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยฟ้องร้องรัฐบาลกันหลายเคสมากๆเลย วัคซีนโควิดนี้นะคะ ก็เป็นอันใหม่เนาะ คนญี่ปุ่นก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ คนที่ปฏิเสธไม่ยอมรับวัคซีนก็เยอะนะ แต่ว่าเขาก็เป็นไปโดยความสมัครใจนะคะ การฉีดวัคซีน แล้วรัฐบาลก็จะจ่ายเงินชดเชยนะ กรณีที่คนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนนะ สี่สิบสี่จุดสอง ล้านเยนค่ะ หรือว่าประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะ แล้วก็บวกค่าทำศพอีกประมาณ หกหมื่น บาทค่ะ ถ้าผลข้างเคียงทำให้พิการนะ ก็จะจ่ายเงินชดเชยให้ปีละ ห้า ล้านเยนค่ะ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะคะ
ジェイアール東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は常磐線各駅停車、地下鉄千代田線直通代々木上原行きです。次は北柏、北柏、お出口は右側です。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。
นั่งมาประมาณ สี่สิบ กว่านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะต้องลงที่สถานีนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนรถไฟครั้งหนึ่งค่ะ
次は大手町です。丸の内線、東西線、半蔵門線、都営三田線はお乗り換えです。
คลิปวันนี้นะคะ ชวนเพื่อนๆเข้าโตเกียวมาฉีดวัคซีนก็จริงนะ แต่ว่ามาม่าคงจะไม่สามารถถ่ายบรรยากาศในการฉีดวัคซีนในห้องนั้นได้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันคงจะค่อนข้างจริงจังเนาะ คนญี่ปุ่นเนี่ย แล้วป๊าป๊าก็ดักคอไปแล้วนะคะ ว่าห้ามถ่ายข้างในเด็ดขาด เอาเป็นว่ามาม่าก็ชวนเพื่อนๆมาขึ้นขึ้นลงลงรถไฟให้หายคิดถึงญี่ปุ่นกันก็แล้วกันเนาะ ที่นี่คือสถานีโอเทมาจินะคะ เดี๋ยวมาม่าจะต้องเปลี่ยนรถไฟไปอีกสามสถานีนะคะ เพื่อที่จะไปลงสถานีคุดันชิตะค่ะ ถึงสถานีคุดันชิตะแล้วนะคะ แต่ว่าลืมถามป๊าป๊านะว่าจะให้ออกประตูไหนนะคะ เดี๋ยวจะต้องโทรไปถามก่อน
ถึงแล้วแต่ว่าจะให้ออก gate ไหนหรอ gate อ๋อไม่เป็นไรเพราะเปิ้ลมาเร็วเดี๋ยวเปิ้ลคิดว่าจะกินอะไรนิดนึงเพราะยังไม่ได้กิน lunch gate อะไรนะ exit เจ็ดเหรอ โอเค โอเค ให้ bye bye โอเค โอเค ให้ bye bye exit number เจ็ดก็ไม่ไกลนะ เราอยู่ตรงนี้ โอเค
สงสัยสถานีนี้ต้องมีโรงเรียนประถมเอกชนแน่ๆเลย เพราะว่าเห็นมีน้องๆนักเรียนตัวเล็กๆนะคะ ขึ้นรถไฟไปกลับโรงเรียนเองอะเก่งมากเนี่ย ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยปหนึ่งได้นะคะ ถ้าไม่เรียนโรงเรียนตามเขตของรัฐบาลนะก็เข้าเอกชน แต่ต้องไปกลับเองตั้งแต่ปหนึ่งนะคะ ขึ้นรถไฟ พ่อแม่นี่ต้องแบบใจแข็งระดับหนึ่งเลยอะ
มันก็คือเกตที่ยืนคุยกับโทรหาป๊าป๊าเมื่อกี้แหละ ตื่นเต้นตื่นเต้น ใจหนึ่งก็อยากฉีดใจหนึ่งก็ไม่อยากฉีดกลัว แต่ก็มาถึงสถานีแล้วนะ จะมีอะไรให้กินไหม โตเกียวในรอบหลายเดือนมากๆ โตเกียวชั้นในเนาะ คูดันชิตะนี่เมื่อก่อนตอนมาอยู่ญี่ปุ่นแบบครั้งแรกเลยมาม่าเคยมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่สถานีนี้นะคูดันชิตะ คงต้องแบบโอนิกิริข้าวปั้นอะไรง่ายๆแล้วล่ะ สิบห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีไม่น่าจะทัน มีเซเว่นอยู่ตรงนี้ เข้าไปซื้อข้าวปั้นกัน
ตอนแรกคิดว่าจะแวะกินแม็กอะไรง่ายๆก่อนขึ้นรถไฟนะคะ ที่สถานีที่บ้าน แต่ว่าคนเยอะมากไม่น่าจะทันก็เลย ขึ้นรถไฟมาก่อนมาตายเอาดาบหน้านี่แหละค่ะ
นี่ได้มาแล้วนะคะข้าวปั้นกับน้ำชานะเดี๋ยวขอประทังชีวิตแป๊บหนึ่งก่อนที่ป๊าป๊าจะมานะคะ วิวในการนั่งกินข้าวปั้นประทังชีวิต เจอป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าอยู่ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวจะข้ามไป อ๋อ เพิ่งกินโอนิกิริเสร็จอ่ะ <laughs> ตอนแรกจะกินแม็กที่เอกิตรงอาบิโกะ คนเยอะมาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
คิดว่าไม่ทันก็เลยอ๋อขึ้นเดงชามาก่อน ไกลปะ
ไม่ใกล้ๆนะตอนยังไม่ดูอะ เมื่อก่อนเวลา นักเรียนอะมาที่นี่แล้วก็กินที่นี่บ่อยๆอะ
อะไรอ่ะ กินอะไร
มากินเล่นเล่นไงไม่บาสเกตบอลเสร็จเราก็มามาที่นี่อะ
อ๋อ
ก็อยากมีอะ
ตรงนี้มีโชกาโคดังๆปะเมื่อกี้เห็นเด็กโชกาโค ที่เป็นไพเบส
อ๋อดังๆมันมีชื่อเกียวเซ
เหรอ
あれどこだろう。この辺なんだけど。
อ๋อเนี่ยมิตซูบิชิ เป็น building ของมิตซูบิชิเหรอ
ไม่ไม่ ใช่
ตื่นเต้นไหม
ไม่ คุณจะทำไม
<laughs> ก็เหมือน อยากฉีดด้วยไม่อยากฉีดด้วยอะไรเงี้ย
อ่าแล้วมันก็ ดีกว่ามั้ง จะได้ไม่ต้องคิดมาก
じゅっかいです。上に参ります。
ตอนนี้กำลังต่อแถวเข้าห้องแรกอยู่นะคะ เป็นห้องตรวจเอกสารค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปห้องสองนะคะ เป็นห้องที่คุยกับหมอค่ะว่าเรามีโรคประจำตัวไหม มีประวัติแพ้ยาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะไปห้องสามเป็นห้องที่ฉีดยาค่ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความรวดเร็วประมาณ สิบ นาทีเอง แล้วก็ให้มานั่งพักดูอาการ สิบห้า นาทีนะคะ จนถึงเวลาที่เขาเขียนเอาไว้นี้นะ แต่หม่าม้ามีประวัติแพ้ยาค่ะ ก็เลยให้บวกไปอีก สิบห้า นาทีจากเวลานี้นะคะ
เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังต้องรอ จากเวลานี้นะ บวกไปอีก สิบห้า นาที เนื่องจากมีประวัติแพ้ยานะคะ ก็เลยต้องนั่งรอนานกว่าปกติ เสร็จแล้วนะคะ ได้ใบนัดของครั้งหน้ามาแล้วด้วย เรียบร้อย
เขาก็จำมันก็ไม่ได้แล้ว
เดินไปดู โรงเรียนมอต้นนะคะ ที่คุณครูสอนพิเศษแนะนำว่ามิริน เข้าที่นี่ดีไหม มันเป็น building แบบนี้เหรอ ไม่ใช่แบบว่า อ๋อ หรือว่า โอคุนู้นปะ ก็นั่งรถไฟประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม ตัวโยคิดอ่ะ
นี่เหรอ อ๋อ
ข้างบนมีกราวด์
เป็น ground อยู่ข้างบน
อ่า
อ๋อ โรงเรียนมันเป็น building แบบนี้นะ มันไม่มีแบบว่า space ใหญ่ๆ โรงเรียนในโตเกียวก็แบบนี้ใช่ไหม
อืม อืมใช่นะ ก็ที่นี่ก็เหมือนกัน ราคาพื้นที่ก็แพงมากอะมันใกล้ๆปารีสอะ
อ๋อ ใกล้ๆ Imperial Palace เหรอตรงนี้
อ๋อ
อืม น้องนี่น่ารักจังเลยตัวเล็ก
ตอนขามาหม่าม้ามารถไฟใต้ดินนะคะ แต่ว่าตอนกลับนี่ป๊าป๊าชวนไปขึ้นรถไฟ เจ อาร์ ดีกว่านะ ก็คือรถไฟที่วิ่งบนดินธรรมดานะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปขึ้นต้นสายที่อูเอโนะนะ แล้วก็ได้นั่งยาวไปถึงบ้านเลยค่ะ
ๆนากาว นากาว ร้านนี้โอยาโกด้งข้าวหน้าไก่อร่อย
สถานี เจ อาร์ ไกลกว่าที่คิดนะคะ
อ๋อ
เดินมาร้อนมาก เดี๋ยวจะแวะกินน้ำนิดนึงนะคะ
เอาปะ แวะกินน้ำกินอะไรนิดนึง
ถึงสถานีรถไฟ เจ อาร์ แล้วนะคะ เดี๋ยวขากลับนี้เราต้องใช้รถไฟทั้งหมด สาม สายนะ แต่ว่า สอง สายแรกนี่เป็นแค่ต่อสั้นๆนะคะ ส่วนสายที่สามเนี่ยเราจะไปขึ้นต้นทางที่อูเอโนะค่ะ เพื่อที่จะได้นั่งนะ แล้วก็นั่งยาวไปถึงบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าคิดถึงรถไฟญี่ปุ่น คิดถึงเสียงประกาศตามสถานีรถไฟญี่ปุ่นมากนะ วันนี้หม่าม้าก็เลยพาขึ้นขึ้นลงลงให้เต็มอิ่มเลยนะคะ ให้หายคิดถึงกันไปเลยค่ะ รถไฟสายแรกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโซบุไลน์ค่ะ ไปลงที่อากิฮาบาระกันนะคะ
ドアが閉まります。ご注意ください。
各駅停車の千葉行きのドア閉まります。ご注意ください。
この電車は中央総武線各駅停車千葉行きです。次は秋葉原、秋葉原。お出口は左側です。山手線、京浜東北線、地下鉄日比谷線とつくばエクスプレス線はお乗り換えです。
This is a Chuo Sobu Line train for Chiba. The next station is Akihabara, J B nineteen. The doors on the left side will open. Please change your for the Yamanote Line, the Keihin Tohoku Line, the Hibiya Subway Line, and the Tsukuba Express Line.
秋葉原、秋葉原。ご乗車ありがとうございます。
คนเยอะเนาะ
ได้มาโตเกียวนานๆก็
เออนานมากอะ จักรปอง เต็มเลย ตู้จักรปอง ขึ้นยามาโนเตะไปอุเอโนะนะคะ ไปเปลี่ยนรถไฟอีกทีหนึ่งที่อุเอโนะ
For your safety, please stand behind the yellow line.
Akihabara.
次は上野、上野、お出口は左側です。新幹線、宇都宮線、高崎線、常磐線、地下鉄銀座線、地下鉄日比谷線、京成線はお乗り換えです。
The next station is Ueno, J Y five. The doors on the left side will open. Please change it for the Shinkansen, the Utsunomiya Line, the Takasaki Line, the Joban Line, the Ginza Subway Line, the Hibiya Subway Line, and the Keisei Line.
สำหรับคนพิการหรือว่าคนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์นะคะ ถ้าแจ้งตั้งแต่ต้นทางไว้นะ พอมาถึงสถานีปลายทางก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอรับค่ะ แล้วก็เอา slope มาวางไว้ให้นะคะ รถเข็นวีลแชร์ก็จะลงจากรถไฟได้สะดวกเลยค่ะ ถึงสถานีอุเอโนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟต้นทางจากสถานีนี้ค่ะ นั่งยาวกลับถึงบ้านได้เลยนะคะ
そうか。
สิบคนปะ
อืม
เยอะกว่าสามสิบกว่า
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ตามไปฉีดวัคซีนด้วยกันวันนี้ มาม่านะดูข่าวทุกวันเลยค่ะแล้วก็เอาใจช่วยทุกวันนะอยากให้ที่เมืองไทยได้นำเข้าวัคซีนดีๆไปฉีดให้ทุกคนเร็วๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นก็ยอดผู้ติดเชื้อก็พุ่งไม่แพ้ที่เมืองไทยนะคะ ยังไงเราก็คงจะต้องรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงปลอดภัยเนาะขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้มาม่าก็พาขึ้นขึ้นลงลงรถไฟทั้งคลิปเลยนะคะ หวังว่าคงจะทำให้เพื่อนๆหายคิดถึงบรรยากาศรถไฟที่ญี่ปุ่นกันไปบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
じゅうばん線ドアが閉まります。ご注意ください。
じゅうばん線ご注意ください。高萩行きドアが閉まります。